จะเรียกได้ทั้งหมดอยู่ประมาณ 7 ชื่อนะครับหนึ่งคือเรียกว่าโลโก้นะครับ brand mark trademark symbol mark identity และก็ signature นี่คือความหมายเดียวกันกับโลโก้ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราเอามาแยกในตัวโลโก้นะฮะเราก็จะเจอว่าแต่ละส่วนเรียกว่าอะไรนะครับ อย่างโตโยต้าเนี่ย ตัวเนี้ยตัวอักษรเนี่ยเขาเรียกว่า word mark นะครับ ตัวตาสัญลักษณ์เนี่ยเรียกว่า brand mark นะครับ ตัว moving forward เนี่ยเรียก tagline นะครับ ทั้งหมดเรียก signature อาจจะยังไม่เข้าใจสไลด์ต่อไปเข้าใจแน่ โลโก้ทั้งหมด 5 ประเภทนะครับ ตามหลักการตำรามี 5 ประเภท อันที่ 1 คือ symbol อันบนสุด นู่นเลย จะเรียก symbol ก็ได้ ไอคอนก็ได้ หรือ brand mark ก็ได้ อันนี้คืออันบนสุดนะครับ อันบนสุดหน้าตาเป็นยังไง เปิดสิครับ นี่คืออันบนสุดที่เขาเรียกว่า symbol icon หรือ brand mark แปลว่า โลโก้ที่ไม่มีชื่อว่ะ นี่คือ symbol icon หรือ brand mark นี่คือโลโก้ที่ไม่มีชื่อนะ Apple เนี่ยไม่มีชื่อ ไม่มีเขียน Apple